ครับสำหรับวันนี้นะครับ ก็จะมาร่วมศึกษานะครับ ที่เรา นะครับ สร้างบุญสร้างกุศลนะครับ ไม่ว่าจะที่วัดวาอารามหรือสถานที่ปฏิบัติธรรมทั้งหลาย นะครับ เมื่อครั้งที่เราจะเริ่มใส่บาตรนะครับทุกครั้งเรา สร้างบุญนะครับเกิดบุญกุศลใดๆเราต่างก็ตั้งใจ ให้ได้ ถึงซึ่งนิพพาน นะครับ ขอพบองค์ดวงแก้วนะครับ คลาดแคล้วจากบ่วงมารขอพบพระศรีอาน สู่โลกอัน นฤมล วันนี้พบแล้วนะครับ องค์ดวงแก้ว นะครับในกายตน นะครับสำหรับคนที่รับธรรมะนะครับ กราบรับวิธีธรรมแล้วนะครับวันนี้พบดวงแก้วในตนนะครับ จะสว่างส่องสกล ไม่เวียนวนไม่เกิดตาย เจอจรัส ตัดตัณหาตัดอวิชชา ปราดปวงภัย เมื่อทิ้งสังขารไป ได้คืนสู่จุฬามณีคือสู่แดนนิพพาน นะครับอันนี้เป็นคัมภีร์ ประจักษ์คาถาพระเมตยะ นะครับสวดท่องสามจบทุกวัน นะครับ เพศภัยทั้งหลาย เราพูดผีปีศาจทั้งหลายมารร้ายทั้งหลายก็จะหนีไกลห่าง นะครับศักดิ์สิทธิ์มากนะครับ ในธรรมกาลยุคขาวนะเป็นคัมภีร์ฉบับแรกนะครับ นี่ คัมภีร์สัจจคาถาพระวิทยานะครับ วันนี้นะครับก็จะมาร่วมศึกษานะครับ สักเล็กน้อยนะครับ เหตุที่พระศรีอริยเมตไตรนะครับลงโปรด นะครับ ลงโปรดในธรรมกาลยุคขาวยุคนี้คือยุคสุดท้ายใกล้กับ นะครับยุคเขียวก็ผ่านมาแล้ว ห้าพัน กว่าปี นะครับพระทีปังกรพระพุทธเจ้านะเป็นพระพุทธเจ้าในธรรมกาลยุคเขียว ต่อมา สองพันห้าร้อย ปีถึง สามพัน ปีนะครับ พระสมณโคดม หรือพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรา นะครับในธรรมกาลยุคแดง จนถึงจบจนจบจนถึงทุกวันนี้ นะครับ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ เสด็จดับขันธ์ปรินิพพานไปถึง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ปีนี้นะครับ เพราะฉะนั้นที่ผ่านมาทั้งสองยุคธรรมกาลยุคเขียวยุคแดงจึงมาเข้าสู่ธรรมกาลยุคขาวยุคพระศรีอริยเมตไตร นะครับธรรมะลงสู่ครัวเรือนนะครับ อันที่เรา จะมากล่าวถึงนะครับพระศรีอริยเมตไตรคือใครคือปฐมพระบรมอาจารย์แห่งธรรมกาลยุคขาว นะครับบัดนี้เกณฑ์กำหนดของโลกได้ย่างเข้าสู่ธรรมกาลยุคขาวแล้ว นะครับ ในยุคนี้สาธุชนชายหญิงมีโอกาสได้รับวิธีอนุตตรอนุตตรธรรมโดยทั่วกัน นะครับพระศรีอริยเมตไตรเป็นพระนามของ พระพุทธเจ้าองค์ต่อไปนะครับองค์หนึ่งซึ่งท่านได้บำเพ็ญบารมีนะครับมาหลายชาติ นะครับหลายกัปด้วยพระมหาเมตตา เมตไตรก็คือเมตตานะครับ ท่านทรงพระเมตตาบารมี นะครับ อันที่หาเปรียบไม่ได้นะครับพระองค์ตั้งปณิธานแน่วแน่นะครับว่าจะแปรเปลี่ยนโลก ให้เป็น แดนสุขาวดี นะครับในโลกแดนดินนี่นะครับ วันข้างหน้า นะครับในยุคศรีอานโลกจะมีแต่สันติสุข นะครับ คนที่จะไปเกิดในยุคพระศรีอานนะครับ คนปัจจุบันนี้ก็ต้องรับกราบวิธีธรรมนะครับ ได้รับหนึ่งกุชีจากพระวิสุทธิอาจารย์คือพระ พุทธจิกงและพระโพธิสัจจันทพยานทั้งสองพระองค์ นะครับเมื่อรับแล้วก็ศึกษา เข้าประชุมธรรมนะครับสองวัน พุทธภูจะเดิมแท้ นะครับ ก็เข้าชั้นเรียนศึกษาธรรม นะ แต่ละปีแต่ละปีนะครับปีที่หนึ่ง สิมินปัน ปีที่สองจือสันปีที่สามเผยเตอปีที่สี่สิงเตอปีที่ห้าชงเตอ นะครับศึกษาไปเรื่อยนะครับ การศึกษามีวันที่สิ้นสุดนะครับ ยิ่งศึกษาก็ยิ่งกระจ่าง นะครับ กล่าวถึงวันข้างหน้ายุคพระศรีอานนะครับโลกจะมีแต่สันติสุขนะครับปราศจากโรคภัย ยุคนั้นจะไม่มีโรคภัยไม่มีความชั่วร้าย นะครับ ทุกคนจะมีอายุยืนถึง แปดหมื่น ปี โอ้ไม่ใช่ธรรมดา แปดหมื่นปี ในยุคปัจจุบันนี้แค่ร้อยร้อยยี่สิบ หรือร้อย สามสิบก็ว่ามากแล้วนะแก่ แก่มากแล้วนะครับแทบจะลุกก็โอย นั่นก็โอยนะครับ แต่ยุคของพระศรีอริยเมตไตรนะครับ ถึง แปดหมื่น ปี นะครับร่างกายก็ไม่แปรเปลี่ยน ต่อให้อายุ มากแค่ไหนก็ยังเป็นหนุ่มเป็นสาว นะครับ อันนี้น่าสนใจนะครับ คนในบ้านในครอบครัวนะครับ อยู่ในบ้านรู้จัก กันนะพ่อแม่ลูก หน้าตาก็ไม่ไม่ไม่แก่เกินกันนะครับ แต่ พอออกจากบ้านนะครับ ไม่ว่า คนใดก็แล้วแต่นะครับในหมู่บ้านในสังคมหรือในเมืองในประเทศ นะออกจากบ้านไป มันคล้ายกันหมดเลยเหมือนกันหมดนะครับ อยู่น่าน่าอยู่จริงนะครับน่าอยู่มีแต่ความสุขไม่มีเจ็บไข้ได้ป่วย นะครับฉะนั้น ก่อนที่เราท่านทั้งหลายจะไปเกิดในยุคศรีอานนะครับต้องบำเพ็ญทุกวันนี้แหละครับ รับธรรมะ ประชุมธรรม เขาศึกษาธรรมตามลำดับไป นะครับนี่คือการศึกษาต่อไปก็ สร้างทานสามคือทรัพย์เป็นทาน วิทยาทานเป็นทานร่างกายแรงกายเป็นทานนะครับ สร้างทานสามจุดใช้ในเวรกรรม กับสิ่งคนมาส่งเสริมคน ชวนคนมารับธรรมะ นะครับเราต้องสร้างกุศลไว้ตั้งแต่ตอนปัจจุบันนี้ นะครับเรียกว่า ผู้ปฏิบัติบำเพ็ญศึกษา ธรรมะ แล้วก็สร้างทานทั้งสาม นะครับในใต้สามอำเภอสี นะครับคือ นี่นะครับพระบรมอาจารย์จิงกงนะครับ คือเป็นพระภาคของพระศรีอริยเมตไตร พระบรมอาจารย์จิงกง นะครับแล้วก็พระพุทธบรมอาจารย์ทิยาน นะครับเป็นพระอาจารย์ของเราเอง เป็นพระ พระภาคของพระอาจารย์จิงกงนะครับพระพุทธบรมอาจารย์เทียนยาน พระอาจารย์ชายของเรา ต่อมาก็พระอริยมาตนวา นะครับ เป็นพระวิสุทธิอาจารย์ของสองพระองค์อาจารย์ชายอาจารย์หญิง นะครับ อารมณ์เสร็จแล้ว ใต้สามอารมณ์สีก็คือพระพุทธ บรรพจารย์จิงกงพระพุทธบรรพจารย์เทียนยานพระอริยมาตาจงวา สามพระองค์นี้นะครับ ที่ช่วยเรา ในธรรมกาลยุคขาว นะครับฉะนั้น นะครับ วันนี้จะขอศึกษาเพียงเล็กๆน้อยๆ นะครับ ก็ให้ท่านท่านใดเข้าชั้นเรียนจริงๆท่านก็ได้ รับฟังหัวข้อเหตุใดที่พระศรีอริยเมตไตรหลวงปู่โปรด นะครับเต็มหัวข้อครับ ก็ประมาณห้าสิบห้านาทีถึงหกสิบนาที นะครับสำหรับวันนี้ผมเองก็ มาศึกษาเพียงเล็กเล็กน้อย นะครับเพื่อให้สาธุสาธุชนคนบุญนะครับที่ได้รับชม นะครับได้ ตระหนักว่า ปัจจุบันนี้เข้าสู่ธรรมกาลยุคขาว นะครับ ยุคพระศรีอริยเมตไตรโปรด ตามที่ท่านได้อธิษฐานขอพบน้องแก้วขอพระประมาณขอพบพระศรีอาน ในอนาคตการอันไกลนี้ด้วยเถิดสาธุ ก็เข้าถึงธรรมกาลยุคขาว นะครับขอให้ทุกท่านศึกษาให้กระจ่าง เปิดใจนะครับก่อนที่จะสรุปไปว่า มันเป็นศาสนาอะไร นะครับมันเป็นลัทธิอุบาศาสนาศาสนามาอะไร นะครับได้ยินแต่คนเขาพูดไปธรรมะธรรมะนะครับฉะนั้น นะได้ไปฟังใครต่อๆกันมา เราต้องศึกษาด้วยตนเอง แม้แต่พุทธองค์พระพุทธเจ้าท่าน ยังตรัสไว้เลยว่าไม่ต้องเชื่อตถาคต ต้องเชื่อธรรมนำไปปฏิบัติ ให้รู้แจ้งในตนเองจึงค่อยเชื่อ ไม่ให้เชื่อคนที่เล่าต่อๆกันมาไม่ให้เชื่อแม้กระทั่งอาจารย์เรา นะครับเราต้องศึกษาให้เข้าใจแล้วจึงแจ้งเอง จึงศรัทธาเชื่อจริงๆ นะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ขออนุโมทนาบุญ ครับกับทุกท่านที่ได้ชมคลิปนี้ นะครับขอให้ทุกท่านได้ ตั้งจิตตั้งใจนะครับอยู่พาไปกับ ภัยพิบัติ ธรรมะลงสู่โลกพร้อมกัน ธรรมะลงจะช่วยคนบุญ ภัยพิบัติลงจึงกวาดคนเช่นกัน ครับเพราะฉะนั้นให้เราตื่นแจ้งให้แล้วนะครับ ขอให้ทุกท่านมีความสุข ความเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม สำหรับคำนี้ก็ อนุโมทนาสาธุกับทุกท่าน สวัสดีครับ